ในรอบเดียวเลย พร้อมนะครับ พร้อมครับ 1 2 3ขออีกทีนะครับขออีกทีนะครับพร้อมกันนะครับโออิชิเท่านั้นนะครับ 1โอเคโอเคโอเคครับ1 2 3โอเค ครับผม เดี๋ยวตากล้องวิ่งผ่านพี่ไม่ต้องตกใจนะครับพี่ นะครับ ตากล้องวิ่งผ่านแล้วก็เฮพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมนับให้ ครับผม1 2ไป โดรนนะครับโดรนนะครับโดรนกำลังบินอยู่นะครับ
โดรนมาครับ อยากได้ลมพอดีเลย
โอเค ให้ข้างล่างโบกมือด้วยนะครับโดรนจะเห็นทุกคนเลยนะครับ โอเคโดรนพร้อมไหมฮะนับไหมฮะ โดรนโอเค1 2 3เย้ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยนะครับผม กับแคมเปญโออิชิโอโนกุยูเลือกได้นะครับโอเค
ใช่แล้วถือว่าเป็นแคมเปญ
เราก็
ครับ
นะครับผม
ถือว่าเป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีเลยนะโอ๊ต
ถูกต้อง
โออิชิจัดให้ทุกคน
และอีกหนึ่งรอบนะครับคือวันที่ 19 เมษายนนี้เราจะประกาศผู้โชคดีรอบต่อไปใครที่ยังไม่ส่งอย่าลืมรีบส่งนะครับเราอยากให้ไปเที่ยวกับพวกเราใครที่อยากได้รถก็ต้องรีบส่งนะจ๊ะ 19 เมษายนนี้จะประกาศรอบต่อไปนะครับโอเค และต่อไปครับคือผู้โชคดีที่ซื้อ โออิชิมากที่สุด
ที่นี่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
ที่นี่มากที่สุดคือ50 ลัง
ว้าว
50 กล่อง ดีมากค่ะ
Yeah yeah yeah
Top Spender ของเรานะครับ50 ลังคุณเอมมี่ครับผมเชิญบนเวทีเลยฮะเชิญครับถ่ายรูปกันนะครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปกันค่ะจะได้ของรางวัลพิเศษจากพี่เป๊กด้วยคือคนที่มากที่สุดเนี่ยจะได้ของรางวัลพิเศษคือได้หมวกพร้อมลายเซ็นแล้วก็หนังสือนะครับรวมไปถึงของที่ระลึกจากโออิชิด้วย เดินเดินเดินเข้ามากันนะครับโอเค กอดด้วยค่ะตากล้องบอกว่ากอดด้วยค่ะ
ไม่กล้าหายใจเลยอ่ะมีลูกอมไหมครับ
ขอบคุณนะครับ พี่ยังหายใจอยู่ใช่ไหมฮะ เงียบมากมา
อ๋อแล้วก็มีของฝากด้วยนะครับจากฮอกไกโดจากครั้งที่แล้วนะครับ
มีของฝากพิเศษ คุณอธิบายหน่อยว่าของฝากของคุณคืออะไร
ก็เป็น ตุ๊กตานะครับเป็น handmade ของชาวบ้านจากฮอกไกโดครั้งที่แล้วที่เราไปทริปกันมานะครับเห็นแล้วก็เลยนึกถึงทุกคนเอามาฝาก
ครับ ผมเป็นห่วงคนที่จะขึ้นมาถ่ายรูปนะฮะผมหยอดยายเพื่อนผมก่อนนะฮะ ที่เหลือรอดแล้วนะครับทุกคน นะครับ ถือว่าตรงนี้
นี่ก็เป็นตุ๊กตา
ถือว่าช่วยชีวิตกันไปนะครับ ไอ้ที่พี่ได้กลิ่นเนี่ยไม่ใช่กลิ่นอะไรกลิ่นไม้ครับเป็นกลิ่นตุ๊กตาใช่ครับ กลิ่นเหมือนกะปิเลยฮะ
ไม้ มันชื้น
นกคอนโดกะปิมาพี่
พอแล้ว
ใช่ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ยินดีด้วยครับ
ต่อไปเชิญเลยครับมาเลยครับเรามากันแบบต่อเนื่องครับกับ Top Spender ของเรากี่ลัง
ครับ กี่ลังนะ
จ๊ะ 43 ลัง
คือ ต้องบาโฮล่า
เชิญค่ะมาอ่านของรางวัลจากพี่เป๊กด้วย ขอบคุณครับเอากอดพี่เป๊กด้วย เชิญครับ อ้าวยาวเลยเอายาวเลย ยาวเลยเอายาวเลยเอากลับไปเล่นที่บ้านไหมฮะ เราเดินขึ้นมาหน่อยไหมครับโอเคของพี่เป๊กพี่เป๊ก
แล้วไม่เราจะเล่า moment เมื่อกี้ช่างภาพบอกอ่ะเย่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 ได้ด้วย แฟนๆบอกพอแล้ว
เราขี้ฉาเดี๋ยวพวกหน้าเราขี้ฉาเนี่ยเรา
พอ จะให้เย่อะไรกันตลอด
เอามาของใจด้วยของโอเค มาค่ะเอากล้องนะครับ ขอบคุณนะครับเอากอดพี่เป๊กหนึ่งทีกอดพี่เป๊กหนึ่งทีเชิญครับ เชิญค่ะกี่ลังครับกี่ลังครับ
25 ลัง
โอ้ยซื้อตามอายุเลยเหรอครับ
20ครับ นี่คือ พร้อมเที่ยวแล้วนะครับลุคนี้พร้อมขึ้นเรือเลย
คือใส่ตัวแต่งตัวรอเลยเหรอ
รอแล้วครับ
อ่ะคุณเป๊กเอาของมามอบ
นี่เลย
เชิญครับ ยิ้มหน่อยครับพี่ยิ้มหน่อยครับพี่ พี่ไม่ดีใจจริงๆเหรอฮะ
ดีใจไหมครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
เอาขอบคุณมากครับโอ้โหน่ารักมาก
นึกว่าจะบอกว่าจะไม่ตามแล้ว
เชิญค่ะ โอ้โหมือสั่นเลยน้ำตาลตกอะครับพี่
คู่ทั้งคู่ทั้งคู่
น้ำตาลตกเลยฮะ กล้องนะฮะ มือสั่นเลยฮะ ขอบคุณนะครับเชิญค่ะขอบคุณนะครับ
อันนี้อุ๋งอุ๋งนี่มันเป็นตัวอะไรครับ
แมวน้ำ
แมวน้ำเหรอแล้วถ้าเกิดไอโอ๊ตมันทำมันเหมือนตัวอะไรครับ พายูนใช่ไหม หรือว่าวาน
นี่ตรงกลางนี่คือแรงมากเลยนะคะ ตะโกนขึ้นมาพะแยงแยง เหมือนโกรธกูประเดิมชาติปางก่อน ตะโกนแล้วตะโกนแบบว่าหน้าเอาจริงไปแยงแยง วางเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะพยูนค่ะ พี่ขึ้นมายับย่ำยีผมอีกแล้วเนี่ย
แล้วก็
อ่ะกี่ลังครับกี่ลัง24ซื้อตามอายุนะฮะ
สุดามาเกียว
มาค่ะ ขอบคุณครับผมก่อนพี่เป๊กหนึ่งทีไหมครับก่อนไปเชิญค่ะต่อไปเชิญค่ะเชิญได้เลยค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
เชิญครับกี่ลังครับ22 โอ้ลดลงมาเรื่อยๆยืนมาเรื่อยๆของค่ะของค่ะ
นี่ อายุ ฮะ
เดินขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับเดินขึ้นมาข้างหน้าหน่อยเดินขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
เย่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 
ขอบคุณคร
เมื่อักี้
บ เชิญครับ
แอบเห็นว่าน้องนุชาไกลๆคนนู้นเต้นเพลงพี่เป๊กได้ด้วย
ที่ถือเครื่องบินเหรอ
ที่ถือเครื่องบินน่ะเห็นน้องทำอย่างนี้
ว้าว
เอ๊ะ
น้องกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะคุยอะไรกันนะครับ
น้องชื่ออะไรอะครับ ชื่ออะไรครับ โอเค
ฮะ รู้แล้วเหรอ ก็ตอบโอเคทำไมวะ
โอเคโอเค
โอเคอ่ะของด้วยของด้วยของด้วย
ฮะ อ๋อ
ขอบคุณนะครับ แก๊งกลุ่มข้างหน้านี่คือหนูเคี้ยวกระท่อมปะคะไม่รู้ มีความสุขมากเลยนะเราอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญครับตรงกลางเลยครับพี่ กี่ลังครับ22 ล
ตกใจนึกว่าจะถามว่ากิโล
ัง กี่ลังกี่ลังกี่ลัง ปากคอเลาะลาย คุณพี่คะถ้าจะปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างนี้รบกวนโทรไป Club Friday ไหมครับคุณพี่ จ๋า ขอหอมแก้มทีหนึ่ง หอมพี่เหรอฮะหอมพี่เป๊ก หนูอะให้ได้แต่ข้างล่างอะเขาไม่ให้ครับพี่ อะไรนะฮะ
ไม่เป็นไร
ให้หอมพี่
หอมหอมผลิตได้เราก็ต้องหอมพี่โอ๊ตด้วยเนาะ แต่มันอาจจะยุยยุยนิดนึง
อ่ะกูโดนแล้ว ทำไมกูโดนก่อนเลย
เพราะอย่างเงี้ย
พี่เข้าใจลักษณะคำว่าหอมใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่นั่ง
แต่ว่าวันนี้เราไม่มั่นใจเลยเรามีคอปลาทูแต่ต้องลองดูได้ครับ
<laughs> ลองดูฮะ โอ
แล้วมีค้วามสูตรด้วยนะโอ๊ต
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณนิชา
เชิญครับกี่ลังครับกี่ลังครับ กี่ลัง
21 ลัง
21 ลัง นี่เป็นผู้ชายคนแรกเลยนะ นี่เป็นผู้ชายคนแรกเลยนะที่ขึ้นมาเป็น
ครับ
top spender ของเราอ่ะเพิ่งจะเคยเห็น อะไรนะ
ของเขาอร่อยครับ
ส่งบ้างเปล่าส่งรหัสบ้างเปล่า
ส่งไปเยอะ
กด1หรือ2
กดหนึ่งสิครับ
พี่เดี๋ยวไปอาบแดดด้วยกัน
เดี๋ยวผมสั่งสับปะรดรอเลย เชิญครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะเชิญของรางวัลคุณเป๊ก กี่ลังครับกี่ลังครับ
21
21เหมือนกัน ขอบคุณนะครับ
อะไรนะครับ
เชิญค่ะ
อ๋อ ได้ครับ
ไอ้เป๊ก โอ้โหแล้วกูสู้แรงไม่ไหวด้วยเมื่อกี้
โอ้ยโดนฟัดเลยอ่ะโอ๊ต
แถวบ้านไม่ได้เรียกหอมเมื่อกี้แถวบ้านกูเรียกโน้ม อ๋อตรงกลางฝากมา ฝากจับนมมาเลยเหรอฮะ เอาฝั่งนู้นไม่ยอมไว้เฮ้ย เอาแล้วฮะ รบกวนโทรไปขับไฟเดย์ด้วยนะครับพี่ ไปขอนแก่นไม่น่ารอดแน่ๆเลยดูแล้ว เชิญค่ะพี่ตรงกลางเลยค่ะตรงกลางเลยค่ะ หาของรางวัลด้วยมา กระเป๋าโอเคนะครับเดินขึ้นหน้านิดนึงค่ะเดินขึ้นหน้านิดนึง
สภาพแบบเรากินได้
อะเกร
เก๋
เดินขึ้นหน้าหน่อยค่ะเดินขึ้นหน้าหน่อยเดินขึ้นหน้าหน่อยโอเค กี่ลังครับกี่ลังครับกี่ลังครับ21ลังเหมือนกันโอเคเชิญครับ
กี่ คุณแม่
คุณแม่ขอบคุณนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ คนนี้หน้าเหมือนน้องคนหนึ่งที่เล่นในเรื่องฮอร์โมน เหมือนไหม ที่
นะ
เป็นเด็กเรียนอ่ะ เป็นแฟนคลับฮอร์โมน
ผมไม่เคยดูไปเลย
เพราะว่าดูแบบเหมือนชีวิตจริง
กระเป๋าด้วยคุณกระเป๋า
เบอร์กี้เป็นคนออก
โอ้โห มาครับ
อะไรนะครับ
ตอนนู้นค่ะ ขอบคุณนะครับขอให้ได้ไปเที่ยวกับพวกเรานะครับ
ใช่ครับ รุ่นเดียวกัน
เชิญครับ
ขอบคุณครับ ฮะ
1 บาท1 บาท 1 บาทขอบคุณครับมาเลยค่ะ อ้าวยินดีมากเลยค่ะมาเลยครับตรงกลางเลยครับ มาเอากระเป๋าด้วยค่ะกระเป๋าก่อนค่ะกระเป๋าค่ะกระเป๋าค่ะเอากระเป๋าก่อนกระเป๋าก่อนค่ะกระเป๋าก่อนค่ะ ต่อพี่เป๊กด้วยค่ะหนึ่งลูก ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้โดนหอมแก้มมันช้ำไปหมดแล้ว ครับขอหอมแก้มด้วยเหรอฮะ ขอผมหรือขอเป๊กฮะ สองคนเลยฮะอ้าวเนี่ยลำบากแล้วกูทีนี้ ก็ เชิญค่ะเชิญค่ะ เฮ้ย เชิญครับ
อย่างนี้โอ๊ตวันหลังเราก็ถามเขาบ้างว่า เราขอหอมแก้มหน่อยได้ไหม
เชิญค่ะ เดี๋ยว รอคุณผลิตด้วยคุณแม่ กระเป๋า
โอ๊ต ได้ปะ
หอมคุณแม่คืนเหรอ เดินขึ้นหน้าหน่อยครับเดินขึ้นหน้าหน่อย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 นะครับคุณแม่ครับ ขอบคุณนะครับ มาครับเชิญครับ ทางทีมงานบอกว่าต้องเร่งแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เป๊กไปสนามบินไม่ทันนะครับโอเค
นี่ไงสาวๆขอหอมแก้มได้
เอามาคุณแม่ได้เลยครับเชิญครับคุณแม่ เหลือ top spender กี่คนครับ โอเค4 คนมา
ได้ แล้วเราก็
เชิญครับคุณแม่ค่ะเชิญค่ะเย้ขอบคุณครับมาครับมา อีก4 คน
ขอหอมแก้มหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> เอากระเป๋ามาคุณจะไปไม่ทันแล้วนะคุณนะคุณเร่งหน่อยนะ ขอบคุณนะคร
ขอับคุณครับ
บกอดได้ค่ะกอดได้หนึ่งที
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ กระเป๋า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 ครับเดินขึ้นนะนี่มาร์กอยู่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 นี่
กิฟเบอร์กิฟเบอร์กิฟ มากินนี่มากินนี่
โอเค ขอบคุณครับมาค่ะต่อไปค่ะ
อัน
เชิญค่ะ
นี้คือ โอ้
เชิญครับเชิญครับกระเป๋าเป๊กกระเป๋ากระเป๋า
ว้าว
มาครับ โอเคครับมา ขอบคุณนะครับ เชิญค่ะมาค่ะมาค่ะ มาค่ะ จ้า เอากระเป๋าครับคุณเป๊กมา
ครับผม
โอเคครับโอเคครับกล้องนี้นะครับ กล้องไหนคะ ขอบคุณนะครับเชิญครับต่อไปครับเชิญครับ สวัสดีค่ะตรงนี้เลยค่ะมาตรงนี้เลย กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าครับกระเป๋าเย่ สุดท้ายนะครับมา หนูค่ะมองกล้องก่อนค่ะหนูค่ะหนูค่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอากอดได้หนึ่งทีกอดได้หนึ่งทีก่อนไปมาค่ะอันนี้คือ top spender คนสุดท้ายนะครับโอเคเชิญครับ อ่ะกระเป๋ากระเป๋า มาค่ะมาค่ะมาค่ะมาครับมาครับถ่ายรูปก่อนมา
เย้
ขอบคุณนะคร
คอนัแคบหน่อยครับ
บ ต่อไปเป็นกาชาปองครับผมผู้โชคดีจากกาชาปองนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ มาด้วยความรวดเร็วนะครับเชิญขึ้นมาก่อนเลยค่ะเชิญขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเราพี่เป๊กมา จ้าเตรียมโทรศัพท์ไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะรีบนิดนึง ขอรองเท้าเหรอคะ เราถึงจุดที่เรามาขอรองเท้ากันแล้วเหรอคะ คุณพระคุณเจ้า มาครับมาครับ เตรียมเลยนะฮะอย่าลืมนะครับช่องทางการส่งของเรานะครับ3ช่องทางนะครับทาง SMS ดอกจัน787ดอกจันใส่รหัสแล้วกดโทรออกนะครับแล้วก็ทางแอปพลิเคชันนะครับของโออิชิของเรานะครับอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะครับแล้วก็ใส่รหัส ส่งนะครับได้2สิทธิ์อีกช่องทางหนึ่งช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.oishidrink.com นะครับเข้าไปใส่รหัสเหมือนกันนะครับจะได้2สิทธิ์นะครับทางออนไลน์อย่าลืมส่งกันมาเยอะนะครับวันที่19เมษายนนี้เราจะประกาศรอบต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ส่งอย่าลืมส่งกันมาเยอะๆนะจ๊ะอยากให้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ใครที่อยากได้รถโอ้โหง่ายๆเลยแค่ส่งมาเท่านั้นเองนะครับก็ร่วมลุ้นกันเลยนะครับเชิญเลยครับมา
ขอโทษทีครับ
เย้มาครับไปกันอย่างรวดเร็ว โอเคมาครับตอนต่อไปเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ ไปค่ะไปถือ โอเคมาค่ะ เย้ ขอบคุณครับเชิญครับ เชิญค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ โอเคเชิญค่ะ
ไม่ต้องผ่านแอปเนาะเอาเป็นกล้องปกติก่อน
ค่ะ มา เดินข้างหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยครับมาเดินหน้าหน่อยครับโอเค โอเคครับมา เชิญค่ะ
เย้
เย้ มาครับ
ได้ภาพยังครับ
โอเคครับมาครับเชิญค่ะ เชิญค่ะ มาค่ะมาค่ะอึ๊บ ขอบคุณครับเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ป้ายด้วยค่ะถือป้ายด้วยค่ะโอเค
ก็เห็นขำ
ขอบคุณครับมาค่ะ
อยู่ไหนครับ
ขอบคุณครับ
หัวเราะอะไรอ่ะครับ
ขอบคุณครับมาครับท่านต่อไปเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ไปลงหน่อยเดี๋ยวบังหน้าน้องครับ ขอบคุณครับเชิญค่ะ ขอบคุณครับท่านต่อไปเชิญเลยครับ
ปูชุด สวยครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ ขอบคุณครับมาท่านต่อไปเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ เสื้อสวย
น่ารักมาก ขอบคุณนะครับ
มีแท่งไฟหรือยัง
เชิญค่ะ
อ๋อสั่งแล้วเหรอ รอหน่อยนะครับ ขายของไปในตัว <laughs> Very good very good very good
กล้องอยู่ไหนคะ
เราได้เห็นของจริงแล้วด้วยนะ
ขอบคุณนะครับเชิญครับ
มันน่ารักมากมันแข็งแรงครับแล้วก็แบบ แล้วมันใส่ปีกได้ด้วย ถอดปีกก็ได้แล้วก็ใส่มงกุฎก็ได้
คือทุกคนพยายามตะโกนว่ากูรู้แล้ว กูรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล
เผลอๆกู้รู้ก่อนมึงอีก
ว
ขอบคุณนะครับ โอเค โอ้โหน่ารักมาก อันนี้คือคุณแม่เหรอฮะ อ๋อไม่ใช่พี่สาวเหรอ เพื่อนกันเหรอ
เพื่อนหรือพี่สาว
เพื่อนพี่สาวไม่รู้งงไปหมดแล้วเนี่ย
คุณแม่ไม่น่าจะขนาดนี้
เอาละครับถึงเวลาที่ได้จะชมโชว์พิเศษจากเป๊กผลิตโชค
อ๋อ
อ่ะมีอีกหนึ่งเพลงไงคุณ
โอเค
โอ้ ตั้งแต่เรื่องแท่งไฟแล้วมึงอ่ะ
นอกจากแท่งมีอย่างอื่นอีกไหม
มีเหรอมีเหรอ
มีเยอะมากเลย
อ่ะ คือเขาบอกว่าของมีอยู่แล้วแต่ปัญหาคือตังค์
เราว่าเดี๋ยว
เฉพาะดื่มโออิชิเนี่ยก็หมดไปเท่าไหร่แล้วมึงเอ้ย
เออ
ที่จะไปเที่ยวด้วยกันเอามา
ไม่แต่ถ้าไปเที่ยวกับโออิชิคือไม่ต้องออกอะไรเลยโออิชิออกให้หมดอาหารการกินดีมากคือบนเรือจะมีแบบภัตตาคารที่แบบ อาหารนานาชาตินะครับแล้วก็มีโชว์สนุกมากมายนะครับไปกับพวกเรา
ได้เลย แต่นี่คือโชว์ตัวอย่าง
โชว์ตัวอย่าง
ว่าบนเรือเราจะเจออะไรบ้าง
อ่ะ